สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Electrified Journey by MGC-Asia ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 นี้นะคะ ที่ CDC นั่นเอง จริงๆ ความพิเศษของงานนี้นะคะ นั่นก็คือการจัดรถ Test Drive ที่เป็นรถไฟฟ้า 100% ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรานำรถไฟฟ้าในเครือ MGC-Asia ทั้งหมดรวมทั้ง 7 แบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rolls-Royce Maserati Zeekr XPeng BMW Mini และรวมถึง Honda ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีstation ให้ลูกค้าได้ test drive ลองสมรรถนะการขับขี่ของรถยนต์ไฟฟ้า 100%ด้วยค่ะ